สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานประกันสังคม เขาได้แจ้งให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ส่งเงินสมทบเกินในช่วงเดือนสิงหาคม 64 ถึงกรกฎาคม 2565 เตรียมรับเงินคืนในส่วนที่ชำระเกิน ซึ่ง ในรายละเอียดเนี่ยเนื่องจากว่า เขาได้ออกมาตรการนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 เขาได้ออกมาตรการในการปรับลดเงินสมทบตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคม 2564 และก็ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 2565 รวมเนี่ยเป็น 2 ช่วงเวลาที่มีการปรับลดเงินสมทบ ซึ่ง การปรับลดก็จะมีดังนี้ 1เนี่ยเดิมผู้ประกันตนมาตรา 40 จ่ายอยู่เดือนละ 70 บาท ก็ลดเหลือเดือนละ 42 บาท ทางเลือกที่ 2จ่ายอยู่เดือนละ 100 ลดเหลือ 60 บาท ทางเลือกที่3เนี่ยผู้ประกันตนจ่ายอยู่เดือนละ 300 ก็จะลดเหลือ 180 บาท แต่ว่าประกาศในการปรับลดเงินสมทบเนี่ยได้ออกมาภายหลังเดือนพฤษภาคม 2565 ทำให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 จ่ายเงินสมทบไว้เกินจำนวนที่ต้องชำระ รวมถึงผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบล่วงหน้าทั้งปี ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่จ่ายเงินสมทบได้รับความสะดวกมากที่สุดนะครับ เขาก็เตรียมที่จะ คืนเงินนะครับ โดยผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน เพราะฉะนั้นเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับ ว่าเขาจะมีการโอนเงินเนี่ยคืนมาเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ หรือคุณผู้ชมอยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับที่ สำนักงานประกันสังคมก็ได้นะครับ